เอ็งสองคนมานี่ดิ เอ็งไม่ได้พาตำรวจมาแน่นะ
ตำรวจอะไรครับนายบ้าเปล่านาย
ดมเป็นหมานะมึงเนี่ยฮะ
ตำรวจที่ไหนครับนาย
อย่าพูดคำเป็นตำรวจฉันยินฉันไม่ชอบ
แสดงว่าเอ็งไม่ชอบตำรวจอยู่แล้ว
ถูกต้อง
งั้นงานนี้ก็เหมาะกับเอ็งมากมันเคย
พ่อคนนี้ใครอะ
เพื่อนพ่ออีกคนหนึ่ง
ชื่ออะไรอะ
ฉันชื่อ ครับสันครับ
ครับสันครับสัน
นี่ใครอ่ะ
ลูกสาวฉันเอง
ยินดีรู้จักครับ
เป็นไงใช้ได้ไหมตัวเล็กเป็นไงดีไหม
ใจมาก
สวัสดีค่ะ
อ้าวคุณแม่สวัสดีครับ
เป็นพี่
ฮะ
โตโต
โอ้เราเกิดมานานมากเราเนอะ
16 กับ 17
เองสองคนครับพี่แบ่งกันไปคนละล็อตไปคนละทาง ทางไหนที่มันมีด่านไม่ต้องไปได้ สลายกินสลายมาเถอะเนี่ย เหม็นลึกมากเลย เลือดเป็ด
ลูกพี่ครับ
ว่าไง
สนามแข่งรถเป็นไงบ้างครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วเพียงแต่ให้ไอ้สองตัวนี้เฮ้ย